ตัวสาลี่อุตสาหกรรมเอง อย่างที่บอกว่าเรามีการจัดกระบวนการภายในนะครับ ตัวลูกค้าต่างๆ ที่เดิมเป็นอุตสาหกรรมที่อาจจะเป็น Old Economy หรือว่าตัวลูกค้าที่เป็นฐานการผลิตในอดีตปัจจุบันก็เปลี่ยนมีการลงทุนใหม่ๆเข้ามาในประเทศไทย
ค่ะ
มีกลุ่มผู้ลงทุนใหม่ๆ สาลี่อุตสาหกรรมเราก็ปรับตัวให้เข้ากับตัวกลุ่มลูกค้าเหล่านั้น ปัจจุบันมีทั้งส่งออก มีทั้งขายผ่านโชห่วยที่เป็น wholesale
ค่ะ
มี modern trade 4-5 เจ้าแล้วที่เป็นรายหลักๆของเรา เพราะฉะนั้นตัว room ที่เราขยายในตลาดเหล่านี้มันยังมี room ให้เราขยายได้อีกเยอะเลย
แล้วประเด็นเรื่องของความเสี่ยงล่ะคะอะไรเป็นความเสี่ยงที่เรามองว่าต้องตั้งรับแล้วก็ท้าทายที่สุดของการดำเนินธุรกิจในปีนี้คะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วค่ะคุณสุพจน์เราจะปรับองค์กรยังไงให้ปรับตัวไปตามทันคะ รายการ mai Focus จัดโดยสมาคมบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI หรือ MAIA สนับสนุนโดยกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุนหรือ CMDF สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ mai Focus กับสุภวรรณโตค่ะ วันนี้ชวนคุณผู้ชมนะคะมาคลุกวงในธุรกิจผลิตพลาสติกค่ะ นี่เลยนะคะ สินค้าพลาสติกหลากหลายรายการค่ะ ชิ้นส่วนพลาสติกขึ้นรูปนะคะ รวมไปถึงฉลากสินค้าผลิตให้กับแบรนด์ดังๆค่ะกำลังพูดถึงบริษัทสาลี่อุตสาหกรรมจำกัดมหาชนนะคะ ไปดูกันหน่อยนะคะว่า ภาพรวมธุรกิจเป็นอย่างไรบ้าง กลยุทธ์การเติบโตจากนี้วางไว้อย่างไรนะคะ ติดตามพร้อมกันค่ะ อยู่กับคุณสุพจน์สุนทรินค้านะคะ กรรมการบริษัทสาลี่อุตสาหกรรมจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีคุณสุพจน์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณจ๋าครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะขออนุญาตบุกมาถึงสำนักงานใหญ่ของบริษัทเลยนะคะ
ยินดีมากเลยครับ
เราเติบโตมา 20 ปีเต็มแล้วนะคะ เข้าตลาดหุ้นนะคะสำหรับสาลี่อุตสาหกรรม เหตุการณ์ผ่านไปเร็วมาก
เร็วมากยังนึกถึงภาพวันแรกๆที่เข้าตลาดได้เลยครับ
จ๋าค่ะจะเป็นหนึ่งในนักข่าวที่ไปทำข่าวหุ้น
<laughs>
IPO สาลี่นะคะ
ใช่
20 ปีที่แล้วเขารู้อายุเราเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> เราก็เติบโตขึ้นนะคะ พร้อมกับความแข็งแกร่งของบริษัทนะคะ วันนี้มาพบกับคุณสุพจน์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อยากจะให้คุณสุพจน์ช่วยฉายภาพธุรกิจอัปเดตให้ฟังหน่อยค่ะ ธุรกิจปัจจุบันของเราโมเดลเป็นยังไงบ้างคะ
คือสำหรับตัวกลุ่มของสาลี่อุตสาหกรรมนะครับ เรามีธุรกิจหลักๆอยู่ 3 ธุรกิจด้วยกัน
ค่ะ
คือธุรกิจของตัวบริษัทแม่เราเองคือเป็นลักษณะรับจ้างผลิตชิ้นส่วนพลาสติกนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างตัวอย่างชิ้นงานที่วางอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นกระบวนการฉีดพลาสติกนะครับ ก็จะได้งานแบบนี้ใช้เม็ดพลาสติกแล้วผ่าฉีดขึ้นมา
ค่ะ ฉีกขึ้นรูปขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าขึ้นรูปพลาสติก
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นแผ่น APEX ชีตแล้วก็ขึ้นรูปตามแม่พิมพ์ออกมา
ค่ะ
ส่วนใหญ่สินค้าของเราก็จะกระจายอยู่ในหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจุดแข็งอันนึงของตัวสาลี่อุตสาหกรรมเองก็คือเราไม่อิงอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่ง
อืม
เราอยู่ทั้ง automotive ทั้งอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้สำนักงานเครื่องใช้ในบ้านเรากระจายหมดเลยครับ
อืมค่ะ
แล้วก็อีก 2 ธุรกิจเราดำเนินการโดยบริษัทลูกของสาลี่อุตสาหกรรมนะครับ
ค่ะ
อันแรกก็คือสาลี่ปรินติ้งอันนี้เป็นบริษัทมหาชนเหมือนกันอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ค่ะ
ทำตัวฉลากสินค้าหรือสติกเกอร์นะครับ
อืม
ถ้าคุณจ๋าไปดูตามห้างสรรพสินค้าพวกขวดแชมพูเครื่องสำอางต่างๆ ที่ขวดเนี้ยบางทีเราดูเหมือนพิมพ์บนขวด แต่จริงๆแล้วคือพิมพ์ด้วยฉลากแล้วก็ติดลงไป
อืม
อันนี้ครับพวกคอน sumer ยักษ์ใหญ่ในโลกส่วนใหญ่ก็มีสติกเกอร์ของเราที่ใช้อยู่
ค่ะ
ตัวแชมพูเครื่องสำอางต่างๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราถือหุ้นอยู่ในสาลี่ปรินติ้ง 65%
65%
ใช่ แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งก็คือตัวสินค้าพลาสติกที่จำหน่ายผ่าน Modern Trade อันนี้เป็นสินค้าของเราเอง
ค่ะ
อย่างกล่องพลาสติกที่อยู่ข้างหลังคุณจ๋าเนี่ยครับ
ด้านหลังนี่นะคะ
ใช่ครับ ก็เป็นที่ผลิตและขายผ่าน Modern Trade ต่างๆ ซึ่งเรามีสินค้าจำหน่ายผ่านทุก Modern Trade เลยครับ
ครอบคลุมหมดเลยนะคะ
ใช่ อันนี้ดำเนินการโดยบริษัทลูกชื่อเพชรสยามประเทศไทย ทางสาลี่อุตสาหกรรมถือหุ้นอยู่ 75.5% ครับ
75.5
ใช่ครับ
สำหรับธุรกิจนี้
ใช่ เพราะฉะนั้นตัว 3 ธุรกิจเนี้ยก็เป็นธุรกิจหลักของกลุ่มสาลี่อุตสาหกรรม
ค่ะ
ครับ
ก็มี3แกนหลัก
ใช่
ในสาลี่อุตสาหกรรมปัจจุบันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวคงจะต้องขยับมาถามเรื่องของสัดส่วนละค่ะ3แกนหลักที่ว่าถ้าแบ่งเป็นสัดส่วนรายได้แบ่งยังไงดีคะ
ถ้าจากงบปีที่แล้วก็ของตัวสาลี่ปรินติ้ง จะอยู่ประมาณสัก 45% ของรายได้
Printing
ใช่
Printing นี่ 45% ของรายได้รวม
ใช่ครับ ใช่ครับ
100% ค่ะ
แล้วก็ตัวสาลี่อุตสาหกรรมกับตัวเพชรสยามก็ใกล้เคียงกันประมาณสักใกล้ๆ
อืม
30%
ค่ะ
ก็รวมกัน 3 บริษัทก็เป็น 100%
100% เต็ม
ใช่ครับ ใช่
ค่ะขอไปที่ธุรกิจที่บอกว่าเราส่งขาย Modern Trade ทั่วประเทศครอบคลุมใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
รวมไปถึงร้านโชห่วยด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ คือต้องเรียนว่าอย่างของเพชรสยามเนี่ย เดิมตอนที่เราเข้าไปลงทุนใหม่ๆ จะขายผ่าน
ค่ะ
Modern Trade อยู่ประมาณบริษัท 2 บริษัท2เจ้า 2 เจ้าเท่านั้นเอง
อืม
แต่หลังจากเราเข้าไปเราก็มองถึงโอกาสในการขยายธุรกิจ เราก็มีการขยายไปในรูปแบบทั้งเรื่องของการส่งออกนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเราส่งออกอยู่ประมาณ 15-20% ของยอดขาย
ธุรกิจนี้ส่งออกด้วย
ของตัวเพชรสยามส่งออกด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่งไปออสเตรเลียแล้วก็ที่อังกฤษด้วย
ค่ะ
แล้วก็ยังจำหน่ายผ่านพวกโชห่วยที่เป็น wholesale ที่ต่างจังหวัด
อืม
ปัจจุบันก็ประมาณสัก 10-15%
อืม
แล้วก็ Modern Trade ที่เดิมขายอยู่เจ้า 2 เจ้า ปัจจุบันก็ขายอยู่ 4-5 เจ้าแล้วครับ เพราะฉะนั้นไอ้โอกาสในการขยายช่องทางต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสอีกเยอะ
<chuckles> ค่ะ
เพราะเราเพิ่งเข้าขยายไปในช่องทางต่างๆเหล่านั้นเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
แล้วสินค้าเรามีประมาณกี่รายการคะ
โอ้เยอะ
ที่เป็นพลาสติก
เยอะครับสินค้าพลาสติกเราน่าจะ มีไม่ต่ำกว่า 400-500 รายการ ที่เป็นแต่ว่ามันก็จะมีสินค้าหลักๆเขาจะแบ่ง
ค่ะ
category ไปเป็นพวกกล่อง
อืม
ตู้ลิ้นชักนะครับหรือว่าพวกตะกร้าผ้าพวกอะไรพวกอย่างนี้
ค่ะ เมื่อกี้จะเดิน survey แล้วนะคะ
ก็จะแบ่ง segment อยู่ใช่ครับ
หลายชิ้นเลย
ที่คุณจ๋าใช้อยู่
สินค้า หลายอย่างของสาลี่อุตสาหกรรมที่บ้านก็มีค่ะแปลว่าทุกบ้านต้องมีสินค้าเหล่านี้
<laughs> ใช่ครับ ทุกบ้านต้องมีสินค้าเราแน่นอน
<laughs> ตะกร้าเห็นบอกว่าตะกร้าก็เป็นลวดลายของบริษัทเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทด้วย
ใช่ครับใช่
แต่ก็จำได้ว่าที่บ้านก็ลวดลายนี้
ก็เป็นโมเดลใหม่ที่เราออก
ค่ะ
เราก็มีการที่โมเดลไหนที่มันเป็นเรามองว่าเป็นโอกาสทางธุรกิจเราก็มีการจด
ค่ะ
patent จดอะไรที่เป็นลิขสิทธิ์ของเราโดยเฉพาะด้วย
อืม ค่ะ
เพราะเรามองว่าเรามีโอกาสในการใช้ลายพวกนั้นในการ ทำสินค้าตัวอื่นๆต่อไปด้วยครับ
ห้ามลอกเลียนแบบเราจดเรียบร้อยแล้วในนามของสาลี่อุตสาหกรรมนะคะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ต่างประเทศที่บอกว่าเป็นส่งออกนะคะส่วนมากเป็นสินค้าอะไรคะหรือว่ากระจายเหมือนกัน
ของที่ส่งออกต่างประเทศส่วนใหญ่จะเป็นพวกถังน้ำถังอะไรพวกอย่างนี้ที่ส่งไปออสเตรเลีย
Product อะไร ถัง ค่ะ
นะครับเขาก็ใช้พวกนั้นเยอะอยู่กับพวกกล่องพลาสติก
กล่องพลาสติก
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นถังกับกล่องพลาสติกที่ส่งออกไปครับ
ค่ะตอนนี้ไปออสเตรเลียแล้วก็ไปที่อังกฤษ
ใช่ ใช่ครับใช่
แสดงว่าเป้าหมายถัดไปต้องปักหมุดเพิ่มนะคะ ปักหมุดไปไหนดีคะ
<laughs>
plan ของทางสาลี่ที่วางเอาไว้ในส่วนของสินค้าพลาสติก
ของในสินค้าพลาสติกเราที่ไปตอนนี้หลักๆจริงๆในออสเตรเลียกับในอังกฤษก็ยังมี room ให้เราขยายได้อีกเยอะอยู่เพราะว่าเรายังขายไปไม่ได้เยอะมากอะครับ
ค่ะ อืม
ยังมีลักษณะตัว shop ที่เป็นฮาร์ดแวร์
ค่ะ
ที่ซื้อสินค้าเราไปยังขยายได้อยู่พอสมควร ครับ
แล้วใกล้ๆบ้านเราล่ะคะในแถบเอเชียล่ะคะเป็นยังไง
ใกล้บ้านเราจริงๆที่เราบอกว่าเราขายผ่านโชห่วยพวกนี้ครับ
อืม
ที่ร้านที่เป็น wholesale ต่างจังหวัดบางจังหวัดเนี่ยที่เขาอยู่ชายแดนจริงๆก็คือข้างบ้านเราก็มาซื้อจากร้านพวกนี้ไปอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ก็เป็นลักษณะซื้อสินค้าเราไปกระจายในประเทศเหล่านั้นอีกต่อหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นธุรกิจเรื่องของสินค้าพลาสติก
สินค้าพลาสติกใช่
ค่ะขยับไปที่สลากล่ะคะ
ครับ
นี่พลาสติกใช่ไหมเขาเรียกอะไร packaging
ตัวฉลากสินค้าที่ติดคือเนี่ยฮะจะเห็นตัวฉลากสติกเกอร์ที่ติดอยู่บนขวดเวลาเราพิมพ์ไปมันจะเป็นลักษณะเป็นม้วนแบบนี้ครับ
ที่เป็นสติกเกอร์ ค่ะ ค่ะ
แล้วลูกค้าก็จะไปติดที่ขวดโดยใช้ automation นะครับใช้เครื่องจักรติด
อืม ค่ะ
ก็จะอย่างเงี้ยครับ
สลากพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็พิมพ์เป็นม้วนๆไปไปให้ลูกค้า
ใช่ครับใช่ซึ่งลูกค้าในกลุ่มนี้จะเป็นพวกคอน sumer ใหญ่ๆ
ค่ะ
ข้ามชาติเราต้องเคยได้ยินอย่าง P&G
อืม
นะครับ Biodorf
สินค้าในเครือเยอะมาก
ใช่พวกนี้ก็จะเป็นพวกแชมพูเครื่องสำอางต่างๆที่ในชีวิตประจำวันเราต้องสัมผัสสินค้าพวกนี้อยู่แล้วก็จะมีเนี่ยสติกเกอร์ของเราติดอยู่ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมต้องลองกลับไปสังเกตที่บ้านดูนะคะว่าสินค้าที่ใช้อยู่เนี่ยแต่ละแบรนด์เนี่ยเชื่อว่าจะต้องมีสินค้าฉลากของทางสาลี่อุตสาหกรรมอยู่ <laughs> ในหลายๆแบรนด์
ใช่ครับอันนี้ดำเนินโดยสาลีปรินติ้งนะครับสาลีปรินติ้งซึ่งอยู่ในตลาด
ค่ะค่ะ
ถ้าไปดูตัวธุรกิจของสาลีปรินติ้งเองที่ผ่านมาก็ขยายได้ค่อนข้างดี
อืม
อย่างที่เรียนว่าในอดีตเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการจัดการเกี่ยวกับตัวต้นทุนสินค้าแต่ในจากอดีตเคยขาดทุนแต่ปี2ปีที่ผ่านมาก็เริ่มกลับมากำไร
ค่ะ
ถ้าเข้าไปดูก็จะเห็นว่า เขาสามารถลดต้นทุน
อืม
ในการผลิตได้แล้วก็สามารถที่จะทำให้แข่งขันได้อันนั้นคือเราไปปรับในกระบวนการผลิตลดต้นทุนต่างๆแล้วในเรื่องของตัวลูกค้าเหมือนกันสมัยก่อนเราคล้ายๆกับสาลี่อุตสาหกรรมที่เราไม่อยากไปอิงลูกค้าน้อยราย
ค่ะ
ตอนนี้สาลี่ปรินติ้งจากเดิมที่อิง consumer product ยักษ์ใหญ่ข้ามชาติไม่กี่เจ้าตอนนี้ก็มีการขายในประเทศด้วย
อืม
กับตัวลูกค้าในประเทศที่เป็นบริษัทใหญ่ๆนั้นก็จะทำให้ตัวพอร์ตลูกค้ามีการกระจายความเสี่ยงได้ดีขึ้นแล้วก็เป็นการขยายฐานลูกค้าด้วยเพิ่มยอดขายได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นในส่วนของSALEE Printing
ใช่ครับ
ที่ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับสติกเกอร์ติดผลิตภัณฑ์นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อีกหนึ่งธุรกิจหลักของเราล่ะคะ
ตัวสาลี่อุตสาหกรรมเองที่ผลิตตัวชิ้นส่วนพลาสติก เดิมเนี่ย ต้องบอกว่าตัวของสาลี่อุตสาหกรรมที่รับจ้างผลิตชิ้นส่วนส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเป็นญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ตามโครงสร้างธุรกิจบ้านเราตอนหลังเนี่ยธุรกิจเริ่มมีการขยายตัวจากกลุ่มลูกค้าจากประเทศจีนที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทย
อืม
นะครับอย่างถ้าเราไปดูตัวเลข BOI ในอดีตเมืองไทยเรามีคนได้รับการส่งเสริม BOI ปีหนึ่งประมาณสัก 2-3 แสนล้าน
ค่ะ
ซึ่งน้อยกว่าเวียดนามมากแต่ปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ในบ้านเราได้รับส่งเสริม BOI ประมาณ 7-8 แสนล้าน
ตัวเลขค่อนข้างก้าวกระโดดเลยนะคะ
กระโดดมากซึ่งส่วนหนึ่งก็คือจากการที่มีสงครามทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐ
ค่ะ
ทำให้ผู้ลงทุนจากประเทศจีนเนี่ยมาลงทุนในประเทศไทยเยอะขึ้น
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งในบางอุตสาหกรรมที่มีการส่งเสริมและมีการลงทุน เช่นพวกอุตสาหกรรมเกี่ยวกับ Data Center
อืม
เพราะฉะนั้นผู้ลงทุนจากประเทศจีนเนี่ยก็มาลงทุนเพิ่มมากขึ้นเราก็มีการเจาะในกลุ่มลูกค้าเหล่านี้เพิ่มขึ้นนะครับ ทำให้ตัวกำลังการผลิตเราก็มีการขยายเพื่อรองรับกับลูกค้าที่เข้ามาลงทุนมากขึ้นในกลุ่มเหล่านี้
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเขาสามารถขยายธุรกิจไปเราก็จะสามารถเติบโตไปกับธุรกิจของ พวกนักลงทุนจากประเทศจีนพวกนี้ที่เข้ามาลงทุนได้
ค่ะเราเห็นโอกาสของเราที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ ใช่ครับใช่
จากนักลงทุนจีนที่เข้ามาลงทุนในไทยมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีธุรกิจอะไรที่เราสปอตไลท์เป็นพิเศษไหมคะ
ตอนนี้ก็เขาก็มีลงทุนหลายอุตสาหกรรมนะครับแต่ที่มากก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็พวก
อืม เครื่องใช้ไฟฟ้า
Data Center แล้วก็พวกรถยนต์
อืม
EV นะครับ
ค่ะ
จากเดิมรถยนต์ก็จะเป็นพวกสันดาปที่ใช้น้ำมันแต่ว่าปัจจุบันก็มีการลงทุน EV มากขึ้น
ใช่ๆตอนนี้เปลี่ยน ค่ะ
ที่ผ่านมาเรารายได้ที่เราไม่ค่อยเติบโตเพราะว่าอุตสาหกรรมมันอยู่ในช่วงระหว่างเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ
จากอุตสาหกรรมเดิมมาเป็นอุตสาหกรรมใหม่แล้วเราก็ต้องมีการขยายฐานไปกับกลุ่มลูกค้า
อืม
ในอุตสาหกรรมที่มาลงทุนใหม่ๆพวกนี้ด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันเราคิดว่า
ค่ะ
เราปรับพอร์ตลูกค้าไปได้พอสมควรแล้วแล้วก็อยู่ในโมเมนตัมที่ดีที่ว่าในครึ่งปีหลังนี้ก็น่าจะเห็นตัว การขยับขยายของตัวกลุ่มลูกค้าของตัวบริษัทแม่สาลี่อุตสาหกรรมเองด้วยครับ
ค่ะ อย่าง EV Supply Chain เราจะเข้าไปดูแลมองเห็นโอกาสตรงนี้ยังไงคะ
เราก็มีเข้าไปติดต่อแล้วก็เป็น supply chain บางส่วนในอุตสาหกรรมนี้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรืออย่างอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มาลงทุนเยอะๆในบ้านเรา หรือเครื่องใช้สำนักงานต่างๆเนี่ยเราก็มองว่าเป็น
ค่ะ
potential ที่เราเข้าไปได้หมดเลย
อืม
ครับ
น่าจะได้เห็นโอกาสการเติบโตที่มากขึ้น
ใช่ ใช่ครับใช่
จากธุรกิจนี้จากโอกาสที่เข้ามาลงทุนเพราะว่าตัวเลข BOI นี่ค่อนข้างโตมากๆนะคะ
ใช่ครับใช่
เมื่อปีที่แล้วแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงปีนี้ด้วย
ใช่ครับใช่
นะคะเดี๋ยวคงจะมาเจาะลึกกันในเรื่องธุรกิจทีนี้ก็มีคำถามสำคัญนะคะว่าสาลี่อุตสาหกรรมเองเติบโตแข็งแรงมายาวนานมากกว่า30ปีแล้วนะคะถ้าเป็นคนเนี่ยก็กำลัง
ใช่ครับ
รากฐานมั่นคงใช่ไหมคะแล้วก็พร้อมเติบโตต่อในอนาคตอะไรเป็นจุดแข็งเป็นไม้เด็ดสำคัญทำให้เราเดินหน้ามาสู่วันนี้คะ
<chuckles> ผมว่าจุดแข็งของตัวกลุ่มสาลี่อุตสาหกรรมเราก็คือตัวคุณภาพของสินค้าและบริการที่เราให้กับลูกค้า
ค่ะ อืม
รวมทั้งความน่าเชื่อถือ ตัว commit ที่เราให้กับตัวกลุ่มลูกค้าของเราเอง
ค่ะ
อย่างเวลาถ้าเกิดบางลูกค้าที่ต้องการของด่วน เที่ยงคืนตีหนึ่งเราก็ support หมดเลยฮะ
ส่งด่วนส่งไวก็สาลี่เหรอคะ
เรา support ได้หมดเลย บางลูกค้า จะมีปัญหาว่าเขามีออเดอร์ด่วนเข้ามา ต้องการจากเดิมมันต้องทำภายใน 5 วัน ขอ 2-3 วัน
อืม
เราก็ support ทุกอย่างฮะ
อ๋อเราสามารถเร่งกำลังการผลิตเราเพื่อเซิร์ฟลูกค้าได้เลย
ใช่เพราะว่าเรามองว่าลูกค้าเป็น partner ระยะยาวกับเรา เพราะฉะนั้นอะไรที่เรา support เขาได้เราก็ทำทุกอย่าง ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นจุดแข็งที่สุดของเรา เพราะคู่แข่งบางรายเขาก็จะมีschedule ของเขาว่า จะผลิตต้องก่อนล่วงหน้ากี่วันกี่วันแต่ของเราเนี่ยก็ค่อนข้าง
อืม
flexible สำหรับลูกค้า
อืม
รวมทั้งตัวคุณภาพด้วย แล้วก็ความน่าเชื่อถือของกลุ่มเราเองคือคำไหนเป็นคำนั้น
ค่ะ
บางงานเราทำไปแล้วถึงจะขาดทุนตอนหลัง แต่ว่าถ้าเรา commit กับลูกค้าเราก็ support ลูกค้า ต่อ
อืม
เพื่อให้เขาสามารถที่จะเป็น
ค่ะ
partner กับเราได้ในระยะยาว ครับ
อืมอันนี้ก็เลยกลายเป็นไม้เด็ดสำคัญ
ใช่
ของสาลี่อุตสาหกรรม
ที่เป็นจุดแข็งของเราใช่ครับ
จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
ใช่ครับ
ขอขยับไปที่ตัวเลขกันบ้างเมื่อสักครู่คุณสุพจน์ก็ฉายภาพธุรกิจให้ฟังนะคะว่า Overview ยังคงเติบโตอยู่มากทีเดียวนะคะเราเดินทางมาถึงตอนนี้ปี
ใช่ครับ
68 ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะคะฉายภาพให้ฟังหน่อยค่ะว่าครึ่งปีแรกเป็นยังไงบ้างคะธุรกิจนะ
ตัวครึ่งปีต้องเรียนว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วผมว่าใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน แต่ว่าตัว Margin อย่างที่บอกว่าเรามีการจัดการเรื่องต้นทุนได้ดีขึ้น
ค่ะ
โดยเฉพาะตัวสาลี่ Printing ถ้าไปดูจากอดีตที่
อืม
Margin เขาจะไม่ค่อยดีนักปัจจุบันเขาก็สามารถที่จะลดต้นทุนการผลิตต่างๆ
ค่ะ
ที่เข้าไปปรับก็เลยทำให้กำไรดีขึ้นนะครับ
ขยับดีขึ้น
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าไปดูอย่าง ในไตรมาสแรก งบการเงินเราก็มีกำไรสุทธิอยู่ประมาณ 10 ล้าน
ค่ะ
ในขณะที่ไตรมาสที่ 1 ปีที่แล้วเรากำไรอยู่แค่ประมาณ 4 ล้าน
อืม
นะครับ
ปีนี้ขยับมาเป็น2ดิจิตแล้วนะคะ
ใช่
สัญญาณก็ดีขึ้นค่ะ
ใช่ ในครึ่งปีหลัง จากสิ่งต่างๆที่เราเล่าไปเนี่ยที่เราไปปรับตัวทั้งกลุ่มลูกค้าใหม่ๆทั้งตัวธุรกิจที่เราขยายไปที่ขยายฐานในหลายๆกลุ่มอุตสาหกรรมเราคิดว่าในครึ่งปีหลังก็น่าจะเห็นตัวเลขที่ดีขึ้นจากกลุ่มสาลี่อุตสาหกรรมครับ
ค่ะ ค่ะปีนี้อะไรจะเป็นพระเอกดาวเด่นของเราคะ ใน3ธุรกิจแกนหลัก
ผมว่าปีนี้เราน่าจะดีเกือบทุกอุตสาหกรรมเลยนะครับถ้าเทียบกับในอดีต
อืม ค่ะ
อย่างตัวสาลี่ Printing ที่ผมเรียนไปว่าเขามีปรับกระบวนการข้างในเราก็จะเห็นเนื่องจากเขาอยู่ในตลาดเขามีส่งงบอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็จะเห็นว่า Margin ต่างๆหรือยอดขายเขาก็ดีขึ้นเพราะว่าเขามีการขยายฐานจากการอิงลูกค้ารายใหญ่ๆข้ามชาติอย่างเดียวไปขยายฐานลูกค้าในประเทศด้วย
ค่ะ ค่ะ
รายกลางรายใหญ่ก็ทำให้ฐานลูกค้าเขากว้างขึ้น
อืม
หรืออย่างตัวสาลี่อุตสาหกรรมเองก็ที่เรียนว่ามีการเจาะกับกลุ่มอุตสาหกรรมใหม่ๆที่มาลงทุนเช่นนักลงทุนจากประเทศจีนหรืออุตสาหกรรมพวกที่มาลงทุน
ค่ะ
Data Center ต่างๆเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ฐานลูกค้าพวกนี้กว้างขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเติบโตไปกับกลุ่มลูกค้า
ค่ะ อืม
เพราะที่ผ่านมาปี2ปีอาจจะอยู่ในเรื่องมันเปลี่ยนผ่านของตัวอุตสาหกรรม
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นพวกรถจากสันดาปเป็น EV อะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราคิดว่าเราจัดกระบวนทัพพวกนี้ได้ดีขึ้นแล้วก็น่าจะเติบโตในครึ่งปีหลังได้ดีแล้วก็อย่างของเพชรสยามที่เรียนว่าเดิมเราอิงกับลูกค้า
อืม
Modern Trade อยู่ราย2ราย
ค่ะ
ปัจจุบันเราก็ขยายลูกค้า Modern Trade กลายเป็น 4-5 รายแล้วก็
อืม
ยังมีตลาดส่งออกด้วยแล้วก็มีตลาดโชห่วยที่เป็น wholesale ด้วย
ค่ะ
งั้นในตลาดแต่ละอันที่เราขยายไปเนี่ยมันยังมี potential โตได้อีกเยอะเลยครับ รวมทั้งสินค้าใหม่ๆที่เห็นอย่างที่กล่องพวกนี้เดิมไม่มีกล่องเราจะเป็นกล่องที่ปิดหมดแล้วก็วางซ้อน
ค่ะ กล่องเลยก็คือกล่องเลยตอนนี้มีความ
ใช่ แต่อันเนี้ยเรามีกล่องเปิดข้างหน้าได้ออกแบบใหม่ๆ
ออกแบบ ลวดลายดีไซน์ใหม่
ใช่เพราะฉะนั้นเราขยายทั้งตัวฐานลูกค้าในเชิงกว้างในเชิงลึกเราก็ขยายตัวสินค้าด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ขยายทั้งออกด้านข้างแล้วก็ด้านบนล่างด้วย
ค่ะ
นั้นมันก็จะเป็นโอกาสที่เราจะขยายตัวธุรกิจของเราไปได้
ถ้าอย่างนั้นปีนี้ 2568 จะได้เห็นการเติบโตของสาลี่อุตสาหกรรมสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
เราก็วางไว้ยัง conservative อยู่นะครับเพราะว่าก็ต้องเรียนว่ามันก็มีปัจจัยภายนอกที่เราต้อง concern อยู่
ค่ะ
เราก็วางไว้สักประมาณ 10%
10% โตจากปีที่แล้วปี 67
ใช่ ใช่ครับใช่เพราะว่าปัจจัยภายนอกอย่างที่เราเห็นข่าวกันไม่ว่าเรื่องภาษีเรื่องอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังคิดว่าตัวเลขเราก็วางไว้ประมาณ
ค่ะ
10% น่าจะ เป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลในการให้ใช่ครับ
10% นะคะ ค่ะแล้วประเด็นเรื่องของความเสี่ยงล่ะคะอะไรเป็นความเสี่ยงที่เรามองว่าต้องตั้งรับแล้วก็ท้าทายที่สุดของการดำเนินธุรกิจในปีนี้คะ
ในความเสี่ยงในระยะสั้นนี้ที่ เรามองน่าจะมีความเสี่ยงหลักๆ อันแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับสงครามทางการค้าหรือเรื่องภาษีที่เราเห็น
อืม ค่ะ
เพราะว่าถึงเราไม่ส่งออกโดยตรง แต่ว่าเราก็เป็น indirect export มีลูกค้าบางรายเราเป็นส่งออก
ค่ะ
แล้วเราก็ส่งให้เขา เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องนั้น แต่ว่าอย่างที่เรียนว่าฐานลูกค้าเราค่อนข้างกระจาย
อืม
และธุรกิจเราก็ไม่ได้อิงธุรกิจส่งออกเลย
ค่ะ
เรามีธุรกิจทั้งทำพลาสติก ทั้งทำสติกเกอร์ ทั้งทำสินค้าพลาสติกของเราเองผ่าน Modern Trade นั้นจะเห็นว่าเราไม่ได้กระทบจากอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่ง
ค่ะ
หรือว่าลูกค้าใดลูกค้าหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเรากระจายความเสี่ยงได้พอสมควร อันที่สองในเรื่องเกี่ยวกับความเสี่ยงในเรื่องเทคโนโลยี
ค่ะ
อย่างเทคโนโลยีเราจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงของกลุ่มลูกค้า หรือโครงสร้างของอุตสาหกรรมบ้านเราเอง จาก
อืม
อุตสาหกรรมรถยนต์ที่ใช้สันดาปหรือน้ำมันเนี่ย
ค่ะ
ไปเป็นรถยนต์ EV ใช้ไฟฟ้านั้นเราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงฐานกลุ่มลูกค้า เพราะว่า
อืม
คนผลิตรถยนต์สันดาปกับรถยนต์ EV อาจจะเป็นคนละกลุ่มกัน
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ
ค่ะ
นั้นเราก็จะเห็นการเปลี่ยนถ่ายตัวนี้ ซึ่งมันก็อาจจะต้องมีการปรับตัวข้างใน
อืม
แล้วก็มีระยะเวลาที่ใช้ในการเปลี่ยนถ่ายบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าเราที่ป้องกันความเสี่ยงเราก็พยายามไปคุยกับลูกค้าที่เป็นต้นน้ำเพื่อที่เราจะสามารถรับทราบข่าวสารได้ก่อน หรือรู้และเพื่อที่จะไปปรับตัวให้ทันกับตัวอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปด้วย
ค่ะ ค่ะก็ปรับตัวให้เร็วขึ้น
ได้ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
เมื่อสักครู่คุณสุพจน์ฉายภาพนะคะว่าปีนี้68เห็นการเติบโตที่ตั้งไว้ 10% ถ้ามองต่อไปล่ะคะ3ปีถึง5ปีข้างหน้าสาลีอุตสาหกรรมเติบโตเป็นยังไงบ้างคะ
ใน 3 ธุรกิจของเราเราคิดว่า มี potential โอกาสในการเติบโตได้ค่อนข้างดี
ค่ะ
เพราะว่าในแต่ละอุตสาหกรรมเหมือนกับการจัดโครงสร้างภายในได้ค่อนข้างดี และอย่างสาลี่ปรินติ้งเอง
อืม
ที่บอกว่าสมัยก่อนเขามีปัญหาเรื่องต้นทุนสูงงั้นการขยายธุรกิจยิ่งขยายเยอะก็ยิ่งเจ็บ แต่ปัจจุบันเขาก็สามารถ lean ตัวเองลดค่าใช้จ่ายต้นทุนการผลิตต่างๆทำให้ราคาสามารถแข่งขันได้
ค่ะ
แล้วก็ขยายตัวฐานลูกค้าไปกว้างขึ้นด้วย มีทั้งในประเทศจากเดิมมีตัวลักษณะ indirect export ต่างประเทศเป็นหลักอย่างเดียว ตอนนี้ก็มีในประเทศเข้ามาเยอะเกือบครึ่งหนึ่งแล้วของทั้งหมด
อืม
เพราะฉะนั้นก็ทำให้ตัวธุรกิจเนี่ยเรามองว่าอีก 3-5 ปีมีโอกาสในการขยายได้
ค่ะ
หรือตัวสาลี่อุตสาหกรรมเอง อย่างที่บอกว่าเรามีการจัดกระบวนการภายในนะครับ
จัดทัพใหม่นะคะ
จาก ทัดใหม่ตัวลูกค้าต่างๆ ที่เดิมเป็นอุตสาหกรรมที่อาจจะเป็น old economy หรือว่าตัวลูกค้าที่เป็นฐานการผลิตในอดีตปัจจุบันก็เปลี่ยนมีการลงทุนใหม่ๆเข้ามาในประเทศไทย
อืม ค่ะ
มีกลุ่มผู้ลงทุนใหม่ๆ สาลี่อุตสาหกรรมแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับตัวกลุ่มลูกค้าเหล่านั้น แล้วก็ขยับขยายไป ซึ่งก็น่าจะเริ่มเห็น potential ต่างๆ การเติบโต แล้วก็
อืม
ในกลุ่มที่มาลงทุนใหม่ๆ เหล่านี้เราก็คิดว่า น่าจะรองรับตัวแผนการเติบโตใน 3-5 ปีของเราได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเพชรสยามประเทศไทยที่ทำตัวสินค้าพลาสติกผ่าน Modern Trade อย่างที่เรียนตอนต้นว่าจากเดิมเราขาย Modern Trade อยู่เจ้า 2 เจ้าเอง
อืม
ปัจจุบันมีทั้งส่งออก มีทั้งขายผ่านโชห่วยที่เป็น wholesale
ค่ะ
มี Modern Trade 4-5 เจ้าแล้วที่เป็นรายหลักๆของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นตัว room ที่เราขยายในตลาดเหล่านี้มันยังมี room ให้เราขยายได้อีกเยอะเลย รวมทั้งสินค้าที่เดิมเราอาจจะมีสินค้า
ค่ะ
scope อยู่ระดับหนึ่ง เราก็สามารถขยาย ตัว Product Range ของตัวสินค้าเข้าไปเพิ่มเติมได้ด้วย
ค่ะ
งั้นใน 3 ธุรกิจเนี่ยเราคิดว่าเรามีโอกาสขยายหมดเลย รวมทั้งจุดแข็งอีกจุดหนึ่งของตัวกลุ่มสาลี่อุตสาหกรรมเราเอง คือตัวหนี้สินต่อทุนที่ต่ำอย่างในตอนนี้ที่ภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
อื ม
ภาวะเศรษฐกิจผันผวน บางคนที่ใช้เงินกู้เยอะๆก็อาจจะช่วงนี้ก็อาจจะลำบากละ
อาจจะปาดเหงื่อนะคะ
ใช่ เพราะว่าแบงก์ก็ปล่อยยากหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ของสาลี่อุตสาหกรรมเอง 3 บริษัทเราหนี้สินน้อยมาก มีแต่พวกเจ้าหนี้การค้าเป็นหลัก
อืม
หนี้สินต่อทุนเราอยู่แค่ประมาณ 0.16 เท่าเอง
0.16 เท่า
ใช่ ซึ่งเพราะฉะนั้นมันเป็นทั้งตัว จุดแข็งที่สำหรับตัวโอกาสในการขยายธุรกิจของเรา เพราะว่า
ค่ะ
ในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจไม่ดีอย่างเงี้ย บางคนก็จะหยุดการขยายไปเลย
ค่ะ
หรือไม่สามารถที่จะลงทุนใหม่ๆ ถึงอยากขยาย แต่ว่าแบงค์ไม่ปล่อยอะไรก็ตาม อย่างในธุรกิจฉีดพลาสติกเองเนี่ยก็มีบริษัทที่
อืม
อาจจะล้มหายตายจาก หรือว่าขยายธุรกิจได้ยากเนี่ย แต่ว่าก็อย่างที่เรียนว่ามีกลุ่มลูกค้าใหม่ๆเข้ามา
อืม
ซึ่งเราเนี่ยเรามี room ที่จะทำรับลูกค้าเหล่านั้นได้ เพราะว่า
ค่ะ
ตัวหนี้สินต่อทุนที่ต่ำเนี่ย
อืม
ทำให้เราสามารถใช้เงินทุนของตัวเองก็ได้ หรือยังจะกู้จากธนาคารก็ได้ เพราะเรายังไม่ใช้เงินกู้จากธนาคารเลย ซึ่ง
ค่ะ
จริงๆธนาคารก็ไม่ได้ happy นะครับ เพราะว่าไม่ได้ดอกเบี้ยอะไรจากตัวธุรกิจของกลุ่มสาลี่เท่าไหร่ อันเนี้ยเราก็มองเป็นโอกาสในการลงทุนในจังหวะที่ทุกคนอาจจะแบบเจ็บตัวอยู่ หรือในที่เราระมัดระวังตัวอยู่
อืม
เพราะว่าต้องเรียนว่ากลุ่มเราที่ผ่านมาเราก็ค่อนข้างระมัดระวังในการลงทุนต่างๆ คืออะไรที่เราไม่แน่ใจเนี่ยเราก็จะไม่ลงทุน
ค่ะ
แล้วเราก็จะลงทุนแต่สิ่งที่เราคิดว่าเราสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดี แล้วก็ มั่นใจแล้วถึงจะค่อนข้างลงทุน
ค่ะ
นั้นมันถึงสะท้อนกลับมาที่ตัวหนี้สินต่อทุนเราที่ต่ำมากนะครับ
ค่ะ ถ้างั้น3-5ปีข้างหน้าพอจะบอกตัวเลขได้ไหมคะว่าจะเห็นตัวเลขการเติบโตประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
ที่เราวางไว้ก็ วางไว้แต่ละปีเราตั้งเป้าว่าเติบโตอย่างน้อยประมาณสัก 10-15%
Conservative เป็น 10-15%ต่อเนื่อง
ใช่ ใช่ที่เราอยากจะให้เติบโตได้
ค่ะ
นะครับ
เมื่อสักครู่คุณสุพจน์เล่าให้ฟังนะคะว่าอีกหนึ่งเรื่องเลยเรามีสินค้าค่อนข้างหลากหลายในหลายกลุ่มเรื่องของธุรกิจผลิตพลาสติกนะคะ
ครับ
งั้นต้องล้วงลึกไปหลังบ้านเลยค่ะ R&D ของSALEE เป็นยังไงบ้างคะทำงานกันหนักขนาดไหนคะ
เรามีทีม R&D ของเราเองนะครับในการทำเรื่องพวกนี้ ตอนที่เราเข้าไปลงทุนในธุรกิจนี้ไม่มี R&D เลยเขาจะผลิตแต่สินค้าเดิมๆแล้วลูกค้ารายเดิมๆแต่ตอนพอเราเข้าไปแล้วเราก็รู้ว่าการที่เราจะแข่งขันได้เนี่ย
ค่ะ อืม
คือถ้าเราทำแต่สินค้าเดิมๆมันก็คือแข่งเรื่องราคาอย่างเดียวใครขายถูกคนนั้นก็ถึงจะได้งานไปซึ่งถ้าแข่งอย่างนั้นทุกคนก็เจ็บตัวหมด
ค่ะ อืม
แล้วเราก็จะมี R&D ว่าศึกษาว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตัวสีที่น่าจะถูกใจผู้บริโภคเป็นยังไง
อืม
การออกแบบสินค้านั้นสินค้าที่เราออกแบบมาหลังๆใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะดูอะไรที่มันตอบโจทย์ให้สำหรับผู้บริโภคอย่างสินค้าพลาสติกในอดีต วางในบ้านแล้วเราจะรู้สึกว่าโอ้โหมันดูทำให้ดูบ้านเราดูไม่ดีจังเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็มาศึกษาว่าแล้วทำยังไงให้มันกลายเป็นสินค้าที่ดูแล้วมันเหมือนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่ง
อืม
อย่างถ้าคุณจ๋าดูตะกร้าผ้าอย่างเงี้ยมันมีลายที่แบบ
ค่ะ
พอเราไปวางในบ้านแล้วมันก็เหมือนเฟอร์นิเจอร์ดูไม่เตะตาไปว่า เหมือนสมัยก่อนเอาถังอะไรไม่รู้ดำๆสีน้ำเงินไปวาง
ภาพมาเลยค่ะ
ภาพมาเราก็จะแบบนั้น
<chuckles>
เนี่ยเราศึกษาเรื่องพวกนี้แล้วเราก็พยายามปรับให้มันกลายเป็นเหมือนของแต่งบ้านได้
อืม อืม
โดยที่ราคาก็ไม่ได้ปรับเพิ่มเพราะว่า
ค่ะ
เวลาเราจะทำสินค้าชิ้นหนึ่งเราก็จะไปดูว่าในอดีตสินค้ามันน้ำหนักชิ้นงานมันเท่าไหร่ แล้วเราทำสินค้าเราสามารถที่จะสามารถยังคงราคาให้แข่งขันได้แต่ภาพลักษณ์ดูดีขึ้นสีสวยขึ้น
ค่ะ อืม
ซึ่งเราเชื่อว่าถ้าเราทำอย่างนั้นได้เนี่ยสินค้าเรายังไงก็ขายได้ถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะเราเป็นผู้บริโภคเองสินค้าราคาใกล้เคียงกันอีกอันนึงสวยกว่าหรือดูแล้วทำให้ภาพลักษณ์ในบ้านเราดูดีกว่าเราก็จะซื้อสินค้าอันนั้น
อื
เราก็จะใช้
ม
R&D เนี่ยมาช่วยขับเคลื่อน ในสิ่งเหล่านี้นะครับ
ค่ะ แสดงว่าทางSALEEเองก็ใส่ใจในสินค้าแล้วก็ใส่ใจความรู้สึกความต้องการของผู้บริโภค
ใช่ ใช่ครับใช่
ในเมื่อเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วค่ะคุณสุพจน์เราจะปรับองค์กรยังไงให้ปรับตัวไปตามทันคะ
เราก็พยายามอย่างจริงๆในเรื่องของระบบการบริหารงานส่วนหนึ่งของที่SALEEเราใช้กับบริษัทในเครือเกือบทั้งหมดเนี่ยอย่างเพชรสยามเองเราก็ใช้ระบบ SAP
ค่ะ
ซึ่งระบบนี้มันก็จะมีการใช้ตัวคอมพิวเตอร์หรือข้อมูลในระบบมาใช้ในการจัดการบริหารงานได้ดีอยู่แล้ว
อืม
เพราะมันเป็นระบบที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักนะครับส่วนในเรื่องของการผลิตเราก็เริ่มที่จะมาดูระบบ automation ต่างๆที่จะมาทำให้เราสามารถที่จะใช้คนลดลง
ค่ะ
แล้วก็ช่วยลดในกระบวนการผลิตการจัดการต่างๆที่ทำให้ต้นทุนมันถูกขึ้นนั้นก็สิ่งพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังมองอยู่แล้วก็มีเริ่มทำไปบางส่วนแล้ว
อืม ค่ะ
ในการลดต้นทุนโดยการใช้ระบบ automation เข้ามาช่วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
งั้นต้องให้ปิดท้ายกันหน่อยนะคะอยากจะฝากอะไรถึงนักลงทุนบ้างคะ
ก็สำหรับ ท่านนักลงทุนนะครับก็ทางกลุ่มสาลี่อุตสาหกรรมเราก็เชื่อมั่นว่าจากแผนการต่างๆในธุรกิจต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงผู้บริหารในแต่ธุรกิจเอง ที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันเราเชื่อว่าจะสามารถที่จะ ทำให้ธุรกิจทั้ง3ธุรกิจของกลุ่มสาลี่เติบโตไปได้ แล้วก็สร้างผลตอบแทนให้กับทางด้านนักลงทุนและก็ผู้ถือหุ้นนะครับ ก็ยังไงก็ต้องฝากขอบคุณทั้งนักลงทุนและผู้ถือหุ้นที่บางคนส่วนใหญ่แล้วผู้ถือหุ้นของSALEEก็จะเป็นผู้ถือหุ้นที่อยู่กันมานานนะครับ ก็ให้ความเชื่อมั่นกับผู้บริหารของกลุ่มบริษัทเรา ก็ต้องขอบคุณแล้วก็คิดว่าเราก็จะบริหารให้ดีเท่าที่กับผู้ถือหุ้นที่ให้ความไว้วางใจให้กับกลุ่มบริษัทสาลี่อุตสาหกรรมครับ
ค่ะ เราได้เห็นภาพการเติบโตนะคะ รวมไปถึงแนวโน้มธุรกิจจากนี้นะคะ ขอบพระคุณคุณสุพจน์นะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ได้ครับ ครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะนี่เป็นทั้งหมดนะคะ mai Focus ค่ะ ครั้งหน้าจะพาไปพูดคุยเจาะลึกกับบริษัทไหนติดตามพร้อมกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ